สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Tulen นะครับผมในตำแหน่ง mid lane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con อะไร rank อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็อัดไว้นานนะช่วงนี้ก็เพิ่งว่างนะครับผมเพิ่งมีเวลามาพากย์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมเกมนี้ก็เล่นอ่า Tulen นะ นะครับผมเป็นอ่าตัวรับเลนกลางนะครับผมสำหรับ Tulen นะครับผม โอเคเดี๋ยวต้นเกมเราก็ พยายามเคลียร์กลางนะครับผมแล้วก็ไปเล่นเอ่อ fight มังกรนะเอ้ยแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามตีมี่จะเล่นว่ะแต่ทีมเรามีโตโร่อยู่นะครับผมโอ้แล้วตีมี่เหมือนเอ้ยแต่ผมได้นกอยู่นะไม่ได้ได้ได้ปูได้ปู ตีมี่เหมือนจะเล่นว่ะแต่เราไม่เล่นว่ะ โอ้โหหลอมๆเลยช็อตนี้ ค่อยๆเล่นนะครับผมต้นเกมอาจจะแบบไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นสำหรับ Tulen นะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate ราคาสุดคุ้มสุดปังก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่า add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับก็ไปเติมกันเยอะๆนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับผมเราก็พยายามเคลียร์กลางนะผมส่วนมากผมก็จะเล่นแช่กลางค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเอ่อไปแก๊งอื่นๆมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมเอ้ยแล้วเหมือนเอ้ยระยะแรดแยบหน้าผมว่า เอ้ยปล่อยจรวดอัดหน้าไปหนึ่งเทช็อตนี้แรกๆกันไปนะครับผมคนละครึ่งหลอดนะ แล้วผมบอกอ่าทีมตัวเองว่าจบบนนะครับผมและทาชิเหมือนจะฟาร์มแดงนะครับผมขึ้นเลนมังกรนะ เดี๋ยวเราหาเวลสี่ก่อนนะครับผมคอยเล่น fight มังกรนะฝั่งข้ามนี่ roam ตัวค่อนข้างโกงนะสำหรับตีมี่นะครับผมแต่ว่าฮีโร่เราก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่ามีโตโร่อยู่นะ แล้วก็อ่ามหาเทพ Tulen นะครับผม นะเดี๋ยวเราเวลสี่ก่อนแล้วหาเวลสี่ก่อนนะ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามอ่าเป็นเซฟิตป่าละพอได้อยู่นะครับผมช็อตนี้ ป่าเขาไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผมแต่รวมๆแล้วนี่ฮีโร่ของข้ามนี่ถือว่าก็ค่อนข้างตึงนะผมจังหวะนี้ผม sprint ไปหนึ่งทีแล้วยังไงหาเหลี่ยมเล่นอยู่และกด Thunderclap ยัดเข้าหัวทางของตีมี่ครับลงแล้วก็เรียบร้อยช็อตนี้ไอ้แล้วผมจะโดนหรือเปล่าช็อตนี้ยังไงแล้วพยายามเล่นดูนะช็อตนี้แล้วเชิงอยู่แล้วยิงอัดคลิปไปหนึ่งทีแล้วยังไงแล้วตอดไปหนึ่งทีเอ้ยแล้วผมออกได้อยู่นะช็อตนี้ยังไงเฮ้ยแล้วผมทำอะไรวะหน้าโหลยิงอัดคลิปไปหนึ่งทีนะครับผมโอ้โห งงกันเลยทีเดียวนะเล่นอะไรเนี่ย โอ้ ไม่ได้ kill ด้วยนะได้ assist ด้วยนะครับผม โอเคเฮ้ยได้ปะมังกรนะสวยเพื่อนเอ้ยแล้วแปะหัวไปหนึ่งทีแล้วโบบาลอนยังไงแล้วบินข้ามกำแพงไปหนึ่งทีแล้วโดนยัดหัวนะครับผมทางของมูลาดนะแล้วสจวตยิงอยู่แล้วผมกด ulti เข้าหัวทางของเซฟิสครับจังหวะนี้แล้วยังไงแล้วเชิงอยู่แล้วมองมองหน้าแล้วเขาออกจาก team fight ครับโอ้โห โอ้ภาคมัวแล้วเพื่อนๆเอ้ยแรดมาวะขอโยกนิดนึงนะครับผมเก็บเลือดนิดนึงนะ โอ้โหไม่ได้ kill เลยนะช็อต fight มังกรนะครับผม โอ้อะไรกันครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะถือว่าเราได้มังกรนะได้ kill มาอยู่นะครับผม ทีมเราได้ kill อยู่นะ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยครับผม โอเค เราก็พยายามเล่นคู่กับพี่โตโร่นะครับผมเฮ้ยเหมือนข้างล่างจะมีประเด็นว่ะ แล้วทาจิมาเล่นล่างนะ ไอ้ได้ไงตายนะน้องไอ้เอาปะเล่นได้ปะวะแล้วผมไม่ได้ตามมาช็อตนี้คลิปหมดแล้วนะครับ ไอ้แต่ทาชิได้อยู่นะฮัลโหลเพื่อนได้หมดปะ ไอ้ยิง Thunderburst ไปหนึ่งทีตั้มโอ้โหไม่ตายด้วยนะช็อตนี้โอ้โหมันหนากันจัดไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้หนังเหนียวอ่ะ โอ้ยแล้วโดนยัดยัดหัวโอ้ย โตโร่หัวทิ่มแล้วผมรอดเฉยช็อตนี้ โอ้มันเร็วเหลือเกินแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวป่าหน้าเค้กเรียบร้อยแรดก็น่ายู่เหมือนกันนะครับผมช็อตเดียวโอ้ ไอเราไม่ได้ kill เลยว่ะเอ้ย Tulen ยังไม่ได้เล่นเลยว่ะช็อตนี้ แต่ไม่เป็นไรได้ assist มาสามนะครับผม ไปกันต่อนะ ยังได้อยู่การเงินยังโอเคอยู่ หรือว่า offlane กับอ่าป่าเรานี่ตังค่อนข้างดีนะ ได้ score kill กันคนละสองสามตัวนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์กลางนะเดี๋ยวจะไปอ่าเล่นบนเอ้ยหลบเซฟิตไปหนึ่งทีเปิดฮาคินะครับผมจังหวะนี้โอ้โห เอาแล้ว Tulen ยังไงแล้วเล่นเชิงหรือเปล่า Tulen คนนี้ แล้วเหมือนเซฟิตจะไปบนแล้วว่ะ เอ้ยแล้วเซฟิตย่ำทางของทาชิไปหนึ่งทีแล้วผมโยกหลบหมัดโอ้โหโยกหลบหมัดไปหนึ่งทีแล้วยังไงอู้แล้วเทลตันสามสยองกึ่งหรือเปล่าช็อตนี้แล้วผม speed เลยนะเหมือนมีเพื่อนจะเล่นนะครับจังหวะนี้ยังไงเอาหรือเปล่าน้องเฮ้ยยังไงเอ้ยโยกหลบไปหนึ่งที Thunderburst ครับเข้าหัวจังหวะนี้แล้วได้ทางของแล้วไปหนึ่งทีแล้วโดนยำหัวครับเรียบร้อยหัวแตกตายนะครับผมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย Tulen แม่งแอคจัดเลยเพื่อนๆโอ้แต่อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่ง kill ไอ้ยังไงแล้วตีมี่แม่งบี้บี้จัดตีมี่แม่งบี้จัดโอ้โห แม่งเวอร์เกินเพื่อนๆฝั่งตรงข้าม ซีซีฝั่งตรงข้ามค่อนข้างแน่นเลยครับผมให้โตโร่รับหน้าให้ก่อนนะ ไม่งั้นงานเข้าเลยเนี่ยตีมี่แม่งตัวค่อนข้างโกงนะครับผมน่ะแล้วตีมี่ไปบนอีกแล้วว่ะไอ้แล้วสจวตรอดปะไอ้เล่นได้นะเพื่อนฮัลโหลโดนปิดได้นะตายปะ ตายอยู่นะ อันติยาถั่วต้มเรียบร้อยหัวแตกนะตีมี่โอ้โหเรียบร้อยหิวไง หัวแตกเลยครับผมช็อตนี้ โอเคฟาร์มไปก่อนแล้วสกอร์ผมเริ่มมาแล้วว่ะจากการลาดนะครับผมเริ่มมาเริ่มมา มาว่าเริ่มมาเกมนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมออกตัดเลือดหรือเปล่านั้นฝั่งตรงข้ามก็หิวเลือดกันเกือบแต่ทุกตัวเลยนะ เอ้ยแล้วได้ปะนะเอ้ยเอ้ยเซฟิตได้ว่ะเอ้ยทาชิเหมือนจะเล่นว่ะช็อตนี้ชาวเรียบร้อยเซฟิตขาขาดครับช็อตนี้ไอ้โตโร่เหมือนจะเล่นป่ะช็อตนี้แล้วผมเก็บแตกไปหนึ่งทีแล้วยังไงโอ้โหแล้วคลิปไม่เข้าอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนรอคลิปเข้าก่อนเดี๋ยวเจอกัน เอ้ยมาตอกย้ำจิตใจเธอกันดีกว่า เอาแล้วเทลอยู่กับตีมี่ข้างบนสามจังหวะนี้แล้วตีมี่เหมือนจะเกี่ยวมาได้แล้วโดนถูกกระทำยำดีครับผมจังหวะนี้อัด Thunderburst ไปหนึ่งทีแล้วผมโอ้โหกด skill หนึ่งยัดหน้าดึงแล้วทาชีโดดว่ะสวยครับเพื่อนได้มาอีกหนึ่ง kill ครับผมแล้วเอาออกไปหนึ่ง kill แล้วยังไงสจวตได้ป้อมได้ kill ครับผมผมขอแยกกลับบ้านนะเลือดไม่พอนะครับผมโอ้โหได้ป้อมบนมาแล้วนะครับผมกับ อ่าทางของตีบี้และเชลนะ ถือว่าสวยจะจัดนะเสียโตโร่ไปตัวเดียวนะครับผมขออนุญาตเล่นล่างเลยนะครับผมว่าคลิปล่างจะมาแต่ว่าไม่เอาแล้วผมไปกลางก่อนดีกว่าเพราะกลางสำคัญกว่าล่างนะครับเอาจังหวะนี้เพื่อนเหมือนจะนัวเลนบนนะแล้วจะโดนปิดหรือเปล่าแรดหายนะช็อตดิ ได้ยังไงอะครับมูลาดกับสจวตเล่นรอดหรือเปล่าเพื่อนแล้วโหลจะโดนปิดตูดหรือเปล่า ตอนนี้แรดหายนะไม่รู้ไปไหนนะเพื่อนๆเอาแรดไปบนแล้วว่ะเอ้ยยังไง แล้วข้างล่างผมจะเล่นล่างวะแต่เห็นบูมันขึ้นขออนุญาตเลยหิวบูครับช็อตนี้ ไม่ปงไม่ช่วยแล้วเพื่อนครับผมขออนุญาตเอาบูแล้วกันเนาะ ไปไปไปโอ้แล้วไม่ได้บูด้วย เอาดักต่อเลย ดักต่อเลยช็อตนี้ เอ้ยแล้วบนเล่นกันอยู่นะจังหวะนี้แล้วมูลาดล่วงมาแล้วผมเจอตีมี่นะ ไอ้เซฟิตจะโหลดเล่นมาช็อตนี้ยังไงแล้วผมเชิงอยู่โอ้ยแล้วได้อยู่แล้วช็อตนี้แล้วเซฟิตล่วงครับผมโดนผมย่ำหัวไปหนึ่งทีนะเรียบร้อยครับผมเซฟิตนะ เรียบร้อยเลยแล้วผมสปินไปหนึ่งทีหวังจะกด ulti ลาดครับช็อตนี้เล่นหรือเปล่าเหรอ ตื้อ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 ตุ้มเรียบร้อยหมดแล้วได้ฮิวอ่ะแล้วยังไงเออเรียบร้อยผมก็ได้คนละตัวอยู่นะ สวยจัดเลยครับผมช็อตนี้ เกมนี้นี่อ่าเป็น Tulen เวียดนามนะครับผม Tulen สปินนะ ผมเอาวิ่งเร็วมานะผม Tulen นักวิ่งนะ สวยจัดจัดเลยช็อตเมื่อกี้นี้ถือว่า ulti ได้ลีอยู่นะผม โอเคสวยจัดจัด สกอร์ Tulen นี้เริ่มดีแล้วนะผมสี่หนึ่งหกนะถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะออกอะไรดีนะครับผม ยังไงเราโยกไปหนึ่งที จ่ายตอร์ปิโดเข้าหัวแล้วว่ะนี้มูลาดปาดฟรีว่ะ ยังไงยังไงผมจะซื้ออะไรซื้อควอดการ์ดว่ะ แล้วเหมือนจะนัวไฟครับแล้วตีมี่มาครับผมเรียบร้อยโดนผมเหยียบกระบาลไปหนึ่งทีตีมี่ไม่มีชุบว่ะแล้วเล่นได้นะเพื่อนได้แล้วใครเข้าไปทาชิเข้าไปนัวไฟครับจังหวะนี้โอ้แล้วโตโร่เข้าไปมุดโอ้ดากทางของเอเทลหรืออะไรนะ โอ้พากไม่ทันเลยช็อตเด โอ้โตโร่นี้เมื่อกี้เข้าไปมุดดากใครไม่รู้นะล่วงเลยครับผมเมื่อกี้นี้โบบาลอนหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้ผมปล่อยจรวดอัดหน้าหน้ายู่เลยนะ ไอเซฟิตโดดว่ะเล่นเชิงว่ะปั๊มเรียบร้อยฝากไว้ในกายเธอ โอ้โห ยเอาตอร์ปิโดอัดตูดครับเรียบร้อยเลย โอ้เหลืองเลยช็อตนี้ โอ้เรียบร้อยโอ้เซฟิตนะเหลืองเลยฮะ ฝากไว้ในกายเธอ เรียบร้อยเลยเซฟิตโอ้โหแห้งนะช็อตนี้ แล้วผมได้ควอดการ์ดแล้วก็ ในเกมนี้ขออนุญาตไม่เล่น Tulen ไม่เล่นไม่แรงนะเกมนี้ขอเล่นนัวไฟแล้วกันเนาะออกควอดการ์ดมานะ เอ้ยผมออกแหวนมาแหละแหวนรับสถานะว่ะไอ้เกมนี้เน้นนัวเลยดีกว่าพี่ Toey เน้นนัวไฟเลยนี่ช็อตนี้ เอ้ยแล้วเซฟิตโดดมาหนึ่งทีอ่ะแล้วผมเล่นเชิงเอ้ยแล้วตังผมกันเต็มแล้วเล่นเชิงอยู่อ่ะตื้อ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 แล้วเล่นเชิงอยู่แล้ววิ่งแล้ว Tulen วิ่ง Tulen วิ่งพี่ตูนยังไงวิ่งอยู่เอ้ยแล้วแล้วดูเชิงนะไอ้ที่ผมแอคนะผมแอคอยู่นะตายนะตั้ม เรียบร้อย โอ้หัวเต้ โอ้วิ่งดีๆก็รอดแล้วไงเราไปตึงไงแล้วไปดูคลิปเยอะไง ถ้าเราจะเป็นไฮไลท์ TikTok ไงเก็บห้างแต่ช็อตเมื่อกี้ไม่ได้ไง ปั๊มเรียบร้อยยัดหน้าทางตีมี่ไปหนึ่งทีแล้วกดอันไอ้กด skill หนึ่งเข้าหัวครับช็อตนี้ยังไง แล้วออกได้อยู่นะ แล้วเพื่อนอุ้ยอากลับบ้านก่อนครับผมช็อตนี้ โอ้ยกะจะเล่นเชิงนะ แต่เสียดายนะผมมากึกกักกักนะครับผมปล่อยแอนเอแอนาล็อกนะ โอ้จะเล่นเชิงไงเรียบร้อยเจอตีมี่ยัดยัดยัดเข้าหัวล่วงดิไอ้ตีมี่แม่งเล่นเยอะปะไอ้โตโลควิดดิน้อง ปั๊มอ่ะตีมี่ไปหนึ่งทีโอ้ยเอวเคสเคสเลยชาติดีเดเบสผมเบาจัดเลยวะ โอ้ยต้องลาดวะต้องลาดอันติต้องลาดวะถึงจะแรงนะ เอาดิเล่นกันอยู่แล้วจังหวะนี้เราโยกอยู่นะครับผมยังไง แล้ว Tulen เกมนี้ Tulen แอคด้วยไงแล้วผมได้แหวนแล้วว่ะ ผมได้แหวนแล้วเกมนี้ขออนุญาตเล่นไม่ได้แรงมากเลยครับผมเอ้ยเหมือนจะเล่นเหมือนจะเห็นเซฟิตว่ะ เซฟิตโดดวืดปะแล้วเล่นปะน้องแล้ววิ่งไปหนึ่งทีเราโยกหลบไปหนึ่งทีแล้วยังไงทาชิโดดว่ะ ไอ้แล้วทาจิโดนไอ้แล้วเรียบร้อยครับผมบูเกนนะตมเรียบร้อย double kill ปะเรียบร้อย double kill แล้วอุ้ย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 เทพสายฟ้ามาแล้วผมโยกหลบไปหนึ่งทีแล้วโดนอัดลำตัวแล้ววิ่งแทสไปหนึ่งทีแล้วโยกหลบไปได้หนึ่งทีจังหวะนี้แล้วโอ้ยแล้วฝั่งตรงข้ามมาเอ้ยแล้วผมโยกหลบไปหนึ่งทีแล้วยิง Thunderclap ยิง Thunderbird อัดหน้าปล่อยจรวดอัดหน้าแล้วโยกไปหนึ่งทีแล้วดู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โดนต้นแรดอัดลำตัวเรียบร้อยครับผม เฮ้ยแล้วเล่นต่อว่ะไอ้เซฟิตโดดแล้วแล้วเซฟิตเวอร์ดีแล้วช็อตนี้แล้วตีมี่เหมือนจะเล่นนะจังหวะนี้ยังไงแล้วผม skill หนึ่งไปหนึ่งทีละแล้วยิงยิง ulti เข้าหัวครับจังหวะนี้แล้วแรดเหมือนจะเล่นว่ะแล้วปาดเค้กไปหนึ่งทีแล้วยังไงครับโบบาลอนโบบาลอนแล้วปาดเค้กไปหนึ่งทีสำหรับทางของตาจีนะแล้วโบบาลอนล่วงมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงเอ้ยแล้วได้มาสามตัวว่ะทีมเราแล้วจะจบบ้านเลยหรือเปล่ากับช็อตนี้เรายังไงแล้วหวังจะจบบ้านเลยเปล่าแล้ว carry เราอยู่อ่ะเฮ้ยยังไง เฮ้ยเรารอดหรือเปล่าจังหวะนี้ปาดไปเดินเทเราแหลนล่วงว่ะเฮ้ยดันเดอร์เบิร์ดตั้งโอ้โหไม่ตายวะเฮ้ยแล้วเพื่อนแข่งใส่แล้วจบบ้านหรือเปล่าจังหวะนี้สัตว์ตัวยิงบ้านเรียบร้อยครับผมโอ้โห โอ้เดือดจัดๆเลยเพื่อนๆเอาดี เฮ้ยแล้ว Tulen อย่างเชิงจัดเลยช็อตดีโอ้โห โอ้โห แล้วโอ้โหแล้วทาชิเกจิก็เล่นดีจัดเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Tulen นะครับผมตัวรับเลนกลางนะครับผมในตำแหน่ง mage นะเพื่อนๆโอเคครับผมถ้าใครโอ้โหสิบสองดาว โอ้ผมอัดไว้นานมากเลยเนี่ยผมแต่โอเคครับประมาณนี้แล้วถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย